อุ๊อุ๊ โอ้โห สุดยอด ฟองน้ำ สวัสดีครับพบกับผมนะครับแอดมินอุตแก๊กเพจอุตแก๊กนะครับวันนี้ก็อยู่กับรายการ ยู จี Review Toys อีกแล้วนั่นเองครับวันนี้ครับมีของพัสดุส่งถึงผมครับจากเพจ Creator Stardust นั่นเองครับและนี่คือของที่ว่าครับ เป็นของที่ผมสั่งไว้ตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้วแหละ แล้วของก็มาส่งตอน สองวันที่เองสองวันที่ผ่านมานี่เอง อันนี้นะครับผมสั่งมาจากเพจ Creator Stardust นะครับเพจนี้ดีมากครับเราไปกดไลค์กันได้นะครับนี่ครับขึ้นภาพโป๊ะ ไปกดไลค์กันซะของดี อยากขอเมาส์นิดนึงขอเมาส์เกี่ยวกับ ขอเมาส์เกี่ยวกับแอดมินเพจนี้หน่อยคือนี่เว้ย ผมสั่งแต่เดือนธันวานะ ทีนี้เว้ย แล้วเมื่อวันที่ยี่สิบสามธันวาที่ผ่านมา ผมก็งงเอ๊ะเมื่อไหร่จะมาเนาะก็ทักแอดมินไปแอดมินก็บอกว่าอ๋อเดี๋ยวจะส่งให้วันนี้แล้วครับ ผมก็อ๋อจะส่งวันนี้อืมคงมาสักอีกสี่ห้าวันนะมั้ง ปรากฏครับเขาส่งวันที่ยี่สิบสามของมาวันที่ยี่สิบห้าเว้ยคือแบบเฮ้ย เร็วมาก เร็วมากโหแบบ ปลื้ม ปลื้มมากปลาบปลื้มจำไว้นะครับเพจ Creator Stardust เท่านั้น Creator Stardust พิมพ์เข้าไปเลย C R E A T O R เว้นวรรค S T A R D U S T น่ะสั่งได้เลยของราคาดีไม่แพงของมาใหม่ทุกครั้ง ของตามกระแสนี่เพจนี้มีหมดสั่งได้สั่งได้เลยเอาจริงๆก็ไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับแต่เขาขอมาครับ <laughs> โอเคครับเรามาดูของที่ผมสั่งกันมาดีกว่าครับ อุ๊อุ๊ โอ้โห สุดยอดฟองน้ำสุดยอดบีบบีบบีบสุดยอดทุยโอเคครับช่างมันเลยครับมุกแปลกมากโอเคครับนี่ครับอาจจะเห็นคร่าวๆนี่ เห็นหัวไหม นี่ ซึ่งมันก็คือ ซอฟอุลตร้าแมนออฟ ออริจิน เดอะเฟิร์ส นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันก่อนดีกว่าครับมันจะเป็นรูปร่างเป็นยังไงไป โอ้ โอ้ สุดยอด โอ้ โอ้โหอุ้ยขนลุกขนลุก แอดมินครับขอบคุณมากครับ ที่ส่งของชิ้นนี้มาให้ผมครับ สุดยอดครับ ตัว soft ตัวนี้นะครับ เป็น soft ของ Ultraman Orb Origin The First ส่วนข้อมูลของตัวนี้นะครับ สามารถไปดูได้ในรายการ Toku Hero Profile ตอนล่าสุดนั่นเองครับ เกี่ยวกับ Ultraman Origin The First เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ด้วยกันนะแบบโอ้โหเฮ้ยสุดยอดขนลุก ซึ่งตัวนี้นะครับ มีวางจำหน่ายในงาน Ultraman Expo สองพันสิบหก ที่ผ่านมานี่เองครับ เป็นตัว limited นะ มีแค่งานนี้งานเดียว มีแค่งานนี้ไม่มีขายที่อื่นแล้ว เว้นแต่เขาจะซื้อมาขายต่อ คือถ้าเกิดจะได้ตัวเนี้ยต้องซื้อที่งาน Ultraman Expo เท่านั้นนะ ซื้อที่อื่น ไม่ได้นะ ต้องซื้อที่งาน Ultraman Expo เดียว มาแกะดีกว่า อืม นี่ครับโห ไม่มีอะไรนะ นี่นี่โหสีแดงจ๋ามาเลย นี่ Ultraman Orb Origin The First มีเขียนอยู่เล็กๆนะ ถ้าคุณเห็น นี่ครับเราดูที่รายละเอียดกว่า ผมจะไม่ไม่ดึงอันนี้ออกนะ นี่ รายละเอียดก็ถือว่าใช้ได้พอตัวเลยนะครับ คือถ้าเป็นของจริงเว้ย ตรงเนี้ยเห็นไหมร่องเนี้ยสามเหลี่ยมเนี่ย มันจะเป็นสีเทา เทาน้ำเทาแดง นี่ครับ อันนี้ส่วนหัวครับ มาดูส่วนหัวกัน ขอซูมนิดนึง โอ้ แสงน้อยจัง อืม เป็นร่างแรกของ Ultraman Orb นั่นเองครับ เป็นร่างแรกของร่างแรก <laughs> งงไหม แล้วก็เป็นร่างที่กากมากครับ คือมันเป็นตั้งแต่ผมดูอุลตร้าแมนมานี่ นี่เป็นร่างที่กากที่สุดที่ผมเคยเจอ ด้านหลังก็ โล่งครับ สีแดงแป๊ด มีจุดจับทั้งหมดสามจุดนะครับ นี่ หนึ่ง สอง สาม ตรงเอว แล้วก็ด้านล่างครับ ไม่มีอะไรครับ เพราะมันไม่ใช่ Spark Doll ตรงนี้ก็เป็น Color Timer ครับ เป็นสีฟ้า โอเคครับ เรามาดูขนาดของตัว soft กันบ้างนะครับ อันนี้คือ soft ของ Ultraman Orb Origin The First อันนี้คือ Spark Doll Ultraman X แล้วก็นี่ก็คือ soft แปดร้อย แปดร้อยเยนของรุ่นสมัยก่อน รุ่นรุ่นแรกๆ เป็นของ Hunter Knight ซูนุงิลืมชื่อ โทษครับ จะเห็นว่าอันนี้จะ Hunter Knight นี่ จะมีขนาดที่ใหญ่ใหญ่มาก Spark Doll จะเล็กกว่านิดนึง แต่จะใหญ่กว่า soft ของ Orb นั่นเองครับ Orb นี่จะเล็กสุดเทียบกันดู เห็นไหม จะตัวเล็กกว่านิดนึง โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการรีวิว soft Ultraman Orb Origin The First นั่นเองครับ หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ อย่าลืม กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้คลิปผมนะ ตอนต่อไปจะเป็นอะไรก็รอรับชมกันเลยครับจำไว้นะครับ ถ้าเกิดอยากได้ของดีมือหนึ่งราคาถูกของส่งไว คุณภาพเยี่ยม แอดมินใจดีต้องเพจ Creator Stardust เท่านั้น ย้ำว่า Creator Stardust เท่านั้น จบ บ๊ายบาย <laughs> ผมแอดมินครับ ผมโปรโมทให้แล้วนะ จบนะ